มา มาชมหมากสีดากิมจูนำกันจ้า มื้อนี้ชมหมากสีดาพุ้นน่ะ ดกหลายทั้งห่อทั้งบ่ทันห่อ สีดาฝรั่งกิมจู กิมจูเด้อจ้าเด้อนี่ กิมจูไส้แดง ดกขนาด ดกกว่าหมู่ สีขาวก็บ่ดกบาดนี้เด้อ โพดเหลียว หมากสองหมากสาม พัวหนึ่ง ห่อก็เป็นปุ่มอยู่ หน่วยใหญ่แล้ว ซุมบ่ทันใหญ่ก็เต็มอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย น้องเอ้ย ใจแดงกิมจู เดี๋ยวก็จะได้ห่อแล้ว ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ห่อไปนำเรื่อยๆ ห่อไปแล้วก็เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ ดก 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 งาม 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 ฝรั่งกำลังดก ทั้งห่อทั้งตอน งามหลาย งามหลายพุ้น เป็นพัวเป็นพวงอยู่ คักดกแน่ ดกแน่ ดกคัก โอ้ย ต้นเดียว ต้นเดียว เป็น 200-300 พุ้นละพุ้น เพราะว่าทั้งในทั้งนอกพุ้น เอ้ย ห่อบ่ทัน ห่อไม่ทัน หมากดก หมากโตเลย กิมจูใจแดงยังบ่ทันได้ห่อ ห่อไม่ทัน เดี๋ยวก็สิมาห่อแล้ว มาดูมาชมเด้อ ดก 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 ต้นเดียว ดกขนาด ยังบ่ทันห่อ เบ้ย อ้อม สุดยอด สุดยอด ฝรั่งกิมจู สุดยอดเลย ดก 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 ดกหลาย ตัวนั้นใจขาว กิมจูใจขาว ฝรั่งหงเปาซือ อันนี้หงเปาซือใจแดง ต้นเดียวดกคักขนาด ต้นหนึ่งอยู่ทางพู้น อยู่คนละหม่อง ดกคือกันต้นหนึ่ง สุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวก็เก็บออกตลาดแล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์เก็บออกตลาด โชคอำนวย กำลังงาม สวยงาม สวยงาม ตัดหญ้า ใส่ฝุ่นใส่เฟียงจ้ะ ตัดหญ้าใส่ฝุ่นใส่เฟียง มันดกคัก ดกคัก ดก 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 งามงาม ชมสวนฝรั่งจ้ะ มื้อนี้ชมสวนฝรั่ง พาชมสวน พาชมสวน สวยงาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า นี่กำลังห่อตอนกิ่งใหม่ เพิ่นกำลังแตกกิ่งแตกแหนง งามงามเลย กำลังแตกแหนงแตกกิ่ง งามงาม พาชมสวนฝรั่งงามๆ ฝรั่ง สวนฝรั่งยายอ้อย ปลูกผักสวนครัวไปนำ ปลูกผักไปพร้อม เฮ็ดฝรั่งไปนำ ผสมประสานไปนำจ้า ทางพุ้นก็เถียงนา สวยงามบ่จ้า สวยงามบ่ กดไลค์กดติดตามนำแน่เด้อจ้าเด้อ